สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาดู ก็ไม่มีอะไรอยู่ที่บ้านก็ดูดอกไม้สวยๆพวกนี้เนาะ ก็ดู โดยเฉพาะอันนี้นะ เธอจะสีแตกต่าง โอ้โห สีแบบกระทงนี้นะ ก็คือทำหลายสีมากอะ่ะ นี่ก็ความสวยงาม น้ำพุ อยู่บ้านเฉยๆนะคะ ตอนนี้ก็คือแดดร่มลมตก มันไม่มีฝน มันไม่มีอะไรนะคะ ก็คือมันครึ้ม อากาศครึ้มดี ก็เลย พามาดูดอกไม้พวกนี้สวยงามมาก ตอนนี้นะคะ วันนี้ก็ เป็นวัน ที่เราลุ้นคดีคดีหนึ่ง วันนี้เขาขึ้นศาลกัน น้ำพุ น้ำพุ ดูของสวยๆงามๆ นี่ จะบอกว่าสวยงามมากๆเลยนะ กระทงนี้ชอบมากเลยอ่ะ เดี๋ยวจะผสมใหม่ค่ะ เดี๋ยวจะผสมพันธุ์ใหม่ กับดอกไม้สวยๆ เป็นชาวสวนค่ะ ตอนนี้ ร่างกายก็จะแข็งแรงขึ้น เดี๋ยว พรุ่งนี้ก็ต้องไปพบแพทย์อีกแล้ว ไปพบแพทย์ด้วยโรคของตัวเอง อันนี้เป็นสวนหย่อม สวนหย่อมอาหารการกินค่ะ พวกใบยี่หร่าโหระพาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ วันนี้ก็จะไปไม่ใช่วันนี้นะ พรุ่งนี้ไปหาหมอ ต่างจังหวัดค่ะ ก็ ไปต่อย้ายพ่อด้วย แล้วก็หมอของตัวเองด้วย ของตัวเองก็ที่โรงพยาบาลนี้ก็รักษาโรคกระดูกทับเส้นประสาทอยู่ อันนี้ต้นอะไรอ่ะ ใครรู้บ้าง เนี่ยค่ะ ข้างในจะเป็นสีม่วง ตอนนี้งามมากอ่ะ เป็นพุ่มพวงเลย ฝีมือค่ะ ฝีมือ ฝีมือล้วนๆ นี่ค่ะ ความเครียดความทุกข์เราทำให้เกิดดอกไม้สวยๆ พวกนี้ สวยมาก เราทำให้เรามีความสุขค่ะ กับดอกไม้ต้นไม้พวกนี้นะคะ ความเครียดและความทุกข์ เกี่ยวกับสุขภาพร่างกายของเราอะ ทำให้เราผลิตดอกไม้สวยๆ ต้นไม้สวยๆ พวกนี้มา ขยายค่ะ ขยายต้น เดี๋ยวเราวันนี้เราก็ต้องมาเก็บเนี่ยค่ะ บรรดาไอ้ต้น กระเวก เขาจะแตกยอดอ่อน ตอนนี้ทำเนี่ยมะละป่า ก็ยังเอาไว้นะ รู้สึกจะได้กินลูกมั้งเนี่ย จะได้ไหมไม่รู้อ่ะ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวก็จะเอาออกเลย มะละป่าค่ะ นี่มันก็จะมีไอ้พวก เถาวัลย์ที่แบบ ไม่ได้ตั้งใจให้อยู่นะ แต่เขาก็อยากจะอยู่เนาะ นี่ไง ดึงมะละมาแล้วจะตายไหมเนี่ยมะละอะ ก็เวลาเครียดๆนะคะ เราก็จะมาอยู่กับแมกไม้พวกนี้ มันก็ทำให้เราสบายใจขึ้นค่ะ แต่ว่า กำลังออกดอกเลย มะละป่า โอ้ยดอกร่วงอ่ะ ดอกมะละร่วง เราอยากกินเม็ดมัน มะละขี้นกนะคะ ไม่ได้ปลูก นกเขา ขี้มา ขี้หล่นมาแล้วมันก็ขึ้นเป็นต้น อยากจะเห็นลูกก็เห็นลูกอันนี้แล้วเนี่ย <laughs> กระปิดลิดเนี่ยมากเลย มาคุยกันต่อค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเอาดอกไม้เป็น background เป็น foreground ค่ะ อีกไม่กี่วันน่ะเราก็จะต้องไป อีกไม่กี่วัน โอ๊ยตายแล้วอันนี้จะหล่น อีกไม่กี่วันเราจะไป พาแม่ไป ส่องกล้องทางเดินปัสสาวะ ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ลืมเอาโฟกาวสวยๆ ก็จะขับรถไปเองนะคะ เพราะงวดนี้คงไม่มีพลขับละ แต่ก็ยังดีค่ะ คิดว่าเราคงมีแรงพอเนาะ เมื่อก่อนก็แข็งแรงเชียว ตอนนี้จะอ่อนแอได้อย่างไร เราก็ ไม่ยอมอ่อนแอแล้วค่ะ พูดไปนี่เคลียร์ ยอด มะระด้วยนะคะ เธอมากล้ำกลายดอกไม้เราไม่ได้ เราให้เธออยู่ เราให้เธอเกิด แต่เราไม่ให้เธอกล้ำกลายดอกไม้เรานะ เขามารบกวนดอกไม้เราเยอะแล้ว อ้าว พูดเรื่องนี้ไปเรื่องโน้นเนาะ คุยกันไป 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 ทำไปด้วย ตอนนี้ก็คือจะมาแยกอีก จะมาแยกดอกไม้อีก สวย ดูสิคะ จะยอมได้อย่างไร เธอสวยขนาดนี้ ได้เห็นผลงานค่ะ เห็นผลงานนะคะ อย่างเงี้ยชื่นใจค่ะเนี่ยเห็นไหม ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ เอาดอกไม้ต้นไม้บำบัด โรคภัยนะคะ SLE จะมาสู้กำลังใจของเราได้อย่างไรเนาะ ถ้าเราท้อ ถ้าวันไหนที่ท้อมากๆนี่มันเดินไม่ได้ เดินไม่ได้เลยนะคะ ลุกไม่ได้อะมันเพลีย แต่เราก็ต้องกัดฟันทนไม่งั้นเราก็จะ ไม่สามารถจะ ตอนนี้เรายังเป็นคนป่วยไม่ได้ เราป่วยไม่ได้ตายไม่ได้ ยังต้องเป็นผู้ดูแลคนแก่อีก2คนค่ะ เพราะฉะนั้นจะป่วยจะตายไม่ได้เด็ดขาด ก็ต้องสู้ๆกันต่อไปนะคะ ขอให้ทุกคนสู้ๆด้วย ฝากกดไลค์ กดไลค์ กดติดตามวดี ชาแนล ด้วยนะคะ ก็จะมาคุยอะไร ทักทายกันนะคะ อยู่ว่างๆค่ะ เป็นคนชอบทำวิดีโอคลิปอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวก็ช่วงนี้มันออกเที่ยวไหนไม่ได้ ก็จะต้องคงจะต้องแค่ทำคลิป แค่นี้แหละค่ะ ทำคลิปไปพลางๆ ออกมาที่สวย <laughs> โอเคค่ะ เราก็ต้อง ลากันก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ตอนนี้ขอไปติดตามเรื่อง ของสี่กอก่อน ติดตามและให้กำลังใจค่ะ ผู้สูญเสียนะคะ ขอให้ได้ ตัวฆาตกรเร็วๆ ขอให้ได้ตัวฆาตกร ต้องยอมรับว่าตัวเองเป็นฆาตกรเร็วๆนะคะ โอเคค่ะ ขอทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ จะอยู่ความสวยความงามอยู่กับความสวยความงามแบบเราเนาะ ก็จะสดชื่น ก็จะไม่เจ็บไม่ป่วยค่ะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย สู้ๆ บ๊ายบาย